โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมได้โหลดเกม Minecraft มาแล้วนะครับ แต่เป็น Minecraft ของปลอมนะ เป็น Minecraft ปลอม แต่ว่าสนุกแน่นอน ตอนนี้ผมก็ได้โหลด Minecraft มาแล้ว ก็เตรียม ช่วงนี้ก็จะลงคลิป Minecraft แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า วันนี้ผมจะลงคลิปอะไร ฮ่าช่วงนี้ไม่มีงานทำเลยจบม.6 มาแล้ว โอ้ เข้าบ้านดีกว่า เงินติดตัวมีเท่าไหร่วะ มาดูดิ เอ้า 10 เหรียญไอ้เหี้ยโคตรจน โอ้ย ชิบหายแล้ว ต้องรีบไปหางานทำแล้ว หนังสือช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย ฮะหนังสือ เอ้ากูไม่รู้ กูไม่รู้ โอ้ย โอ้ย จะหางานทำที่ไหนดีวะ คอมช่วยกูได้ไหมนะเดี๋ยวซิไป search Google ดีกว่า อืม พนักงานเซเว่นไม่เอาอะพนักงานร้านอาหาร เฮ้ย พนักงานร้านอาหารเหรอ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลย โอเค แล้วสมัครงานนี้ ชิป โอเค ได้เวลาไปทำงานแล้ว เฮ้ย แต่งานโบว่าต้องทำคนเดียวดิต้องทำทุกอย่างคนเดียวเลยเหรอ เอ้ย ชิป โอเค โอ้ ร้านอยู่ใกล้ๆนี่เอง อาชีพ เออ อาชีพ อาชีพ โอเค ชิป หุยร้านอย่างหรู เฮ้ย ดูเมนูก่อนมีอะไรบ้างเนี่ย แอปเปิลแอปเปิลทองเฮ้ย เฮ้ย แอปเปิลทองของดี ไก่ทอด อุ้ย สเต็ก เนื้อหมูย่าง rabbit ทอด ฮะ อะไรนะ rabbit ทอดเหรอ นี่นะ rabbit ทอด rabbit ทอด ฮะเขาขายเนื้อกระต่ายกันด้วยเหรอวะ ต่อไปก็คุกกี้เออ อันนี้ก็คือพาย อุ้ย มีปลาย่างด้วย แตงโม เอ้า อะไรนะมักฟมันทอดเหรอ เออ ไม่รู้อะไร ขนมปัง ปลาทอด น้ำเปล่า น้ำแดง น้ำเขียว โอเค ต่อไปก็แค่รอลูกค้าเซต้องเช็คอะไรให้ดีก่อน อุ้ยว่ามีมีดด้วยเพียงเพียงเพียงอุ้ย อุ้ย มีนี่ด้วย โอเค ไหนดูสิ โอเค อ้าวอะไรวะ โอเค มาดูนี่สิ อ๋อ ของทุกอย่าง อ๋อ โอเค แล้วน้ำล่ะ น้ำมีไม่มาก โอเค ได้เวลาลูกค้า แล้วลูกค้ากันดีกว่า ฮ่า ไอ้หนุ่ม ฮะ อะไรวะ เอ้า สวัสดีครับลุง ลุงหนวด อะไรกูไม่มีหนวดไอ้เวรเลย ฉันเป็นนักธุรกิจ และฉันจะมาซื้อแอปเปิลทอง คุยแอปเปิลทอง เชี่ย ฉันจะให้บล็อกทองเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ครับ โอเค เออจำไม่ได้แล้วอยู่กล่องไหนวะ เออ นี่ไงกล่องนี้ เฮ้ยเขาเอากี่อันนะ เออ ช่างมันก่อน ลูกค้าเอากี่อันครับ เออ อันเดียว โอเค นี่ครับ โอเค ชิป โอเคครับ โอเค เดี๋ยวจะให้บล็อกทองเลย เฮ้ย จริงเหรอครับ ใช่เลย เอาไปเลยไอ้หนู เฮ้ย เฮ้ยบล็อกทองสองอันเลยเหรอ เชี่ย ครับคุณครับลุง โอเค ไว้ลุงมาอุดหนุนใหม่เนาะ ครับลุง โอเค โอ้โห มาวันแรกก็รวยแล้วอ่ะ เออ มาวันแรกก็รวยเลยครับ โอเค ไว้ไหนดี ไว้ในถาดแล้วกัน ไว้ในถาด โอเค แล้วลูกค้าคนต่อไป เออโอ้รวยรวยเละ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณจะรับอะไรดีครับ เอิมขอดูเมนูก่อนนะคุณเห็นมีดบนมือผมไหมครับ ถ้าคุณสั่งช้าๆ มีดบนมือผมจะปลิวไปถึงหน้าคุณเลยนะครับ เอองั้นฉันขอเอาเป็นสเต็กละกัน ได้เลยครับ โอเค ได้สเต็กเหรอ เออสเต็ก สเต็กอันนี้ใช่ไหม โอ้โห8อันเร็ว อันเดียวพอ โอเค อัน6อันน่าจะพอ เนื้อ โอเค ได้เนื้อมาแล้ว โอเค นี่ครับลุง ไหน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  อันนี้ครับลุง เอาไป อร่อยมากเลย งั้นฉันให้เลยอันนี้ เอานี่ไปเลย เฮ้ย เพชร เฮ้ย เม็ดหนึ่งก็10 ล้านเลยนะ เชี่ย เม็ดหนึ่งก็ตั้ง10 ล้านเลย โอเคครับ เชิญกลับไปได้เลยครับ โอ้โห มึงได้เพชรแล้วมึงก็ไล่กูเลยเนาะ ใช่ครับ โอเค ได้เพชรมาแล้ว รวย สวัสดีครับคุณลุง คุณจะซื้ออะไรดี ขอดูเมนูก่อน โอเคครับผม โอเค เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเพชรก่อน เก็บเพชร เก็บเพชรก่อน เฮ้ยเก็บเพชร อ้าวสรุปลุงจะสั่งอะไร ลุงขอสั่งเป็น ขนมปัง ขนมปังกับน้ำเขียว ใครแม่งกินแบบนั้นวะ เออแต่ช่างแม่งนะ ขนมปังกับน้ำเขียว น้ำเขียว แล้วก็ ขนมปัง โอเคนี่ครับลุง โอเค เอาไปเลยครับ นี่ครับ โอเค อร่อยนะ รสชาติดี จ่ายตังมาได้แล้วครับ เออโอเค ลิงลิงลิง โอเค งั้นเอานี่ไปเลย โอ้โห ลุงให้เอเมรอนเลยเหรอ ใช่แล้ว ใช่แล้ว มันอร่อยมากเลย เดี๋ยวคราวหลังจะมาอุดหนุนใหม่นะ ครับลุง โอเค เดี๋ยวลุงขอไปก่อนละ เมียเรียกหา โอเคลุง ไปเลย ชิวชิวชิว ชิปชิปโอเค เออ ขอจับหน่อยร้อนบอกอุ้ยเชี่ยร้อนร้อน โอเค ไอ้หนุ่มฮะ เรียกผมมาไหมไอ้หนุ่มเนี่ย ผมไม่ใช่ไอ้หนุ่ม ผมไม่ได้ชื่อนั้นด้วยซ้ำ เออ ลุงขอสั่งเป็นซาชิมิได้ไหม ซาชิมิบ้านลุงนะดิ มันไม่มีซาชิมิ ไอ้เวร เออ งั้นก็ขอเป็นซูชิ ไม่มี ฮะ มึงดู มีดที่กูหยิบอยู่เนี่ย ฮะ มึงดูไว้ เดี๋ยวมีดที่กูถืออยู่จะไปอยู่บนหน้ามึง เออ ฮะ มึงจะสั่งอะไร งั้นกูขอเป็นไก่ทอดแล้วกัน เออ ไก่ทอดกับน้ำเปล่า เออ เออ เดี๋ยวทำให้เลย นี่คนบ้าอะไรวะ ไม่งเอาซูชิอาซาซิมิอะไรก็ไม่รู้ โอเค น้ำเปล่า น้ำเปล่าขวดหนึ่ง แล้วลุงเอาอะไรนะ ไก่ทอดไง ไอ้ไก่ทอดอะ เออ เออ ลุง นี่ลุงไม่ต้องบ่นอะไรก็ได้ ไก่อยู่ไหนวะ เนี่ย อันนี้หรือเปล่าวะ เออ ใช่ ไก่ทอด รอสักแป๊บหนึ่งนะลุง เออ นี่ ไม่ค่อยอยากทำงานนี้เท่าไหร่ ได้ยังเนี่ย ได้ โอเค นี่เลยลุง อ่ะ ไก่ทอด น้ำเปล่า โอเค เป็นไงบ้างลุง มันก็อร่อยนะ เออ ร้านเนี่ย ดีมากเลยนะลุง แถมผมสมัครมาเนี่ย โอ้โห หรูหราหมาเห่ามากเลย เอ้า งั้นเหรอ ใช่ลุง เออ แล้วเมื่อไหร่ลุงจะไปสักทีเนี่ย เอ้ย ลืมไป เฮ้ย มึงจ่ายมาก่อนที เดี๋ยวมึงบิดกูไอ้เวร เออ เออ ก็ได้ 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 เออ จ่ายมา นี่ เอาไป อุ้ย หูทองเลย โอเค ลุงก็ไปได้แล้วนะ ชิวๆ เออ โอเค เออ ได้ทองมารวยๆ แล้ว รวย โอ้ โอเค ฮ่า สบายจริงๆ เลย โอเค เสร็จงานแล้ว เดี๋ยวเงินเดือนก็จะโอนมาภายใน 10 โมงใช่ไหมเนี่ย โอเค กลับบ้านเลยก็ไปรอรับเงินดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมอุตส่าห์ตั้งใจทำเลยนะครับ เออ ตั้งใจทำมาก สต็อปคลิปไปหลายรอบเลยเพื่อจะทำให้มันออกมาดีที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมด้วยนะครับ โอ้ย พูดมาสองรอบแล้วเนี่ย โอเค สวัสดีครับ